วันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีมหาดไทย แล้วก็มีคุณเจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทย ซึ่งเป็นสสในพื้นที่ครับ และผู้สูญเสียส่วนทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่อุทัยธานี วันนี้เดินทางมาที่นี่ด้วยครับ นะแล้วก็มาติดตามการส่งร่างผู้เสียชีวิต นะ รวมไปถึงยังได้ขึ้นไปหารือสถานการณ์ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างการตรวจนะพิสูจน์อัตลักษณ์นะจากนั้นมทหนึ่งก็เปิดเผยรายละเอียดฮะว่า สถาบันนิติเวชสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สามารถพิสูจน์ได้ครบทั้งยี่สิบสามรายนะมีความรวดเร็วเป็นอย่างมากนะแล้วสิ่งสำคัญคืออะไรนะเดี๋ยวไปฟังจากมทหนึ่งนะ
ซึ่งตรงนี้ต้องขอชื่นชมทาง สถาบันนิติเวช สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ วันนี้ณขณะนี้ท่านได้ ทำการชันสูตรพลิกศพเนี่ยนะครับ ครบทุกรายแล้ว ถือว่าเป็นความรวดเร็วมากใช้ ระดมกำลังทุกสรรพสิ่งที่มีนะครับจุดนี้มันเป็นจุดที่สำคัญมากเพราะว่ายิ่งเราสามารถที่จะคืนร่าง น้องๆแล้วก็คุณครูเนี่ยให้กับพ่อแม่แล้วก็ญาติมากได้เร็วเท่าไหร่ เขาจะได้นำกลับไป ประกอบพิธีกรรมนะครับ ได้ได้ได้เร็วยิ่งขึ้นแล้วก็มันก็พอจำนวนเงินจากสำนักนายกรัฐมนตรี จากสำนักงานประกันภัย จากกระทรวงยุติธรรมหรือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะเร่งดำเนินการ มอบเงินเยียวยาจุนเจือครอบครัวของผู้เคราะห์ร้าย
มีครอบครัวไหนร้องขออะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่ละครับเขาขอให้อย่าให้มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีก
มีครอบครัวไหนพูดถึงเรื่องของคนขับไหมคะ
ตัวคนขับเองตัวเจ้าของรถ นะครับผู้ประกอบการได้รับแจ้งจากทางทั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทั้งฝ่ายตำรวจว่าก็จะต้องดำเนินคดีอย่างเต็มที่อย่างเฉียบขาดก็ต้องขยายผลว่าทำไมมันเกิดเหตุเช่นนี้จริงหรือไม่ที่ว่ามีถังแก๊สที่มันเกินจำนวนที่กำหนดไว้ในรถถ้าสมมติในรถกฎหมายบอกมีหกถัง ถ้ามันมีเกินหกถัง มันก็ต้องขยายผลหลุดรอดออกมาได้อย่างไรถ้า กำหนดว่าจะต้องมีพนักงานขับรถต้องมีกี่คนต้องมีพนักงาน
ก่อนที่จะเดินทางมาที่นี่นะฮะที่กระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีมหาดไทยได้สัมภาษณ์ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ได้เปิดเผยว่า กรณีนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีทรงมีความห่วงใยและสลดพระทัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างยิ่งครับ
เราก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ผม ได้รับการการ แจ้ง ล่วงหน้ามาว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าด้วยนะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีความ ห่วงใย มีทรงทรงสลดพระทัยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ได้แจ้งมาว่า พระองค์ท่านจะ รับการจัดการ เรื่องงานทั้งหมดนะครับ ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ จะมีการ พระราชทานเพลิง ให้กับผู้ที่สูญเสียชีวิตไป